ต้องบอกว่าฟ้าหลังฝนมีอยู่จริงครับสำหรับพลพรรคจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับโดยเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับในศึกคาราบาวคัพนะครับก็ไม่มีปัญหาครับด้วยการเปิดรัง King Power Stadium นะครับไล่อ่านเอาชนะนิวพอร์ตทีมจากลีกทูไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ครับจากประตูของเจมส์จัสตินนะครับที่ว่ากันว่ามีโอกาสติดทีมชาติอังกฤษไปลุยศึกบอลโลกเหมือนกันครับอีกสองประตูได้จากกองหน้าวัยเก่าวิ่งไม่มีหมดอย่างเจมี่วาร์ดี้ครับชัยชนะในเกมดังกล่าวครับทำให้เลสเตอร์ซิตี้นะครับผ่านเข้าไปเล่นในรอบที่สี่ของศึกคาราบาวคัพได้สำเร็จนะครับโดยจะมีการจับสลากประกบคู่กันในค่ำคืนนี้นี่แหละครับสำหรับพลพรรคจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ครับออกสตาร์ทฤดูกาลได้แบบย่ำแย่นะครับจมปลักอยู่ก้นตารางมาโดยตลอดครับแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับจะเกิดปรากฏการณ์ฟ้าหลังฝนเข้าให้แล้วครับที่ King Power Stadium นะครับเมื่อเลสเตอร์ซิตี้นะครับหกเกมหลังสุดรวมทุกรายการนะครับทีมของเบรนแดน โรเจอร์เนี่ยแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นให้กับทีมแชมป์เก่าศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับนอกจากหกเกมจะแพ้เกมเดียวแล้วนะครับจากหกเกมเนี่ยจิ้งจอกสยามยังคว้าชัยชนะได้ถึงสี่เกมด้วยกันครับจนกระทั่งดีดตัวเองจากโซนตกชั้นนะครับขึ้นมารั้งอันดับที่สิบสี่ของตารางคะแนนครับโดยสิบสี่เกมลีกของเลสเตอร์นะเวลานี้นะครับทีมของเบรนแดน โรเจอร์เริ่มเก็บชัยชนะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเก็บชัยชนะไปแล้วสี่เกมเสมอสองเกมแล้วก็แพ้ไปแล้วแปดเกมด้วยกันนะครับยิงประตูก็ยังถือว่าดุดันครับยิงไปถึงยี่สิบสามประตูนะครับแต่ข้อเสียก็คือเสียประตูเยอะไปหน่อยครับเสียไปถึงยี่สิบห้าประตูครับอย่างไรก็ตามครับในระยะหลังนะครับดูเหมือนว่าเกมรับของเลสเตอร์ซิตี้จะดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะนักเตะใหม่นะครับที่คว้าตัวมาด้วยสถิติแพงที่สุดในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัวสิบเจ็ดล้านยูโรนั่นก็คือวาลฟาสนั่นเองครับกองหลังหัวฟูนะครับขวัญใจคนใหม่ของแฟนๆจิ้งจอกสยามทั้งในเมืองไทยและในประเทศอังกฤษครับวาลฟาสครับออกสตาร์ทเกมแรกกับเลสเตอร์ซิตี้ได้อย่างน่าผิดหวังเลยครับเป็นการพ่ายแพ้ต่อท็อตแนมฮอตสเปอร์ศูนย์ประตูต่อหกนะครับเรียกได้ว่าเป็นฝันร้ายกับการลงสนามเกมแรกในสีเสื้อจิ้งจอกสยามของกองหลังชาวเบลเยียมรายนี้เลยทีเดียวครับอย่างไรก็ตามนะครับเมื่อเหล่าบรรดาผู้เล่นเนี่ยหายเจ็บกลับมาทุกอย่างในทีมเลสเตอร์ซิตี้กำลังลงตัวครับแผนการเล่นของเบรนแดน โรเจอร์นะครับทุกคนเริ่มเข้าใจในแท็กติกนะครับรวมไปถึงนักเตะคนอื่นๆที่กำลังมั่นใจนะครับทำให้วาลฟาสครับกลายเป็นหนึ่งนักเตะกองหลังคนหนึ่งครับที่ดีที่สุดของเลสเตอร์ซิตี้ณเวลานี้ครับโดยถึงตอนนี้ครับวาลฟาสเนี่ยลงสนามรับใช้เลสเตอร์ซิตี้ไปแล้วแปดเกมด้วยกันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็มีสถิติถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับสถิติการแย่งบอลสำเร็จอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเคลียร์บอลจังหวะอันตรายนะครับอยู่ที่ ยี่สิบหก ครั้งครับเคลียร์บอลด้วยการโหม่ง แปด ครั้งนะครับจ่ายบอลแม่นยำ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแถมเก็บคลีนชีทได้ถึงห้าเกมครับแปดเกมของวาลฟาสเก็บคลีนชีทได้ห้าเกมก็น่าจะทำให้เบรนแดน โรเจอร์อุ่นใจ มากขึ้นนะครับกับกองหลังหัวฟูรายนี้ที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ครับสำหรับเรื่องราวของวาลฟาสนะครับเขาเองเคยได้รับสมญานามนะครับว่าเป็น New ดาวิดลุยครับอดีตกองหลังของเชลซีนะครับทรงผมเหมือนกันเลยครับแถมเจ้าตัวนะครับยังเคยได้รับเสื้อของดาวิดลุยมาแล้วนะครับที่ส่งมาให้ตอนนั้นนะครับเขาเองอยู่ในวัย สิบหก ปีเท่านั้นและก็เล่นอยู่กับอันเดอร์เลชครับซึ่งการที่ดาวิดลุยส่งเสื้อมาให้นะครับก็ไม่ใช่อะไรครับดาวิดลุยเนี่ยต้องการชักชวนให้วาลฟาสย้ายมาอยู่กับเชลซีครับย้ายมายืนหัวฟูคู่กันในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับแต่ตอนนั้นวาลฟาสปฏิเสธไปครับเนื่องจากเหตุผลที่ว่าเจ้าตัวเนี่ยยังเด็กเกินไปครับกาลเวลาผ่านไป แปด ปีครับตอนนี้วาลฟาสนะครับย้ายมาแข่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษส่วนดาวิดลุยย้ายออกไปแล้วครับอย่างไรก็ตามครับตอนนี้วอลฟาสกำลังทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจนะครับต้องบอกว่าเลสเตอร์ซิตี้ได้กองหลังมาใหม่เนี่ยไม่ผิดหวังจริงๆครับแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้เชื่อว่ากำลังน่าจะเล็งในการขัดเกลาวอลฟาสนะครับให้กลายเป็นหนึ่งซูเปอร์สตาร์ค่าตัวแพงอีกหนึ่งคนของเลสเตอร์ซิตี้ครับนอกจากแนวรับอย่างวอลฟาสแล้วครับแนวรุกอย่างเจมส์แมดิสันก็เป็นผู้เล่นอีกหนึ่งคนของเลสเตอร์ซิตี้ที่มีผลงานร้อนแรงสุดๆเลยครับสถิติของเจมส์แมดิสันนะตอนนี้นะครับเขาเป็นนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์ที่เป็นชาวอังกฤษนะครับที่มีส่วนร่วมกับประตูในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมากที่สุดครับนับตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันครับโดยเจมส์แมดิสันครับมีส่วนร่วมกับประตูของเลสเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นการแอสซิสต์หรือว่าการจบด้วยตัวเองนะครับอยู่ที่ สามสิบ ครั้งครับรองลงมาก็คือบูกาโยซาก้าของอาร์เซนอล ยี่สิบแปด ครั้งนะครับรองลงมาเป็นเมสันเมาท์จากเชลซีครับก็ทั้งยิงทั้งจ่ายรวมกัน ยี่สิบห้า ครั้งนะครับแล้วก็จารอดโบเว่นครับมิดฟิลด์ของเวสต์แฮมที่ ยี่สิบสี่ ครั้งนะครับแล้วก็อันดับที่ ห้า เป็นฟิลโฟเดนครับ ยี่สิบสาม ครั้งจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับโดยใน สอง ฤดูกาลหลังสุดนะครับมีผู้เล่นเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นครับที่เป็นชาวอังกฤษและก็มีส่วนร่วมกับประตูมากกว่าเจมส์แมดิสันนะครับนั่นก็คือแฮร์รี่เคนครับกองหน้าทีมชาติอังกฤษของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับก็ทั้งยิงทั้งจ่ายรวมกันไปทั้งสิ้น สามสิบแปด ครั้งด้วยกันนับตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้วครับสำหรับโปรแกรมทิ้งท้ายของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับก่อนพักเบรกหลีกทางให้กับศึกฟุตบอลโลกที่ประเทศกาตาร์ครับเลสเตอร์จะบุกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ในเวลา สี่ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยครับ